สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถตักนะฮะเป็นของ KOMATSU WA100 รุ่น 5 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับรถตัก WA100 นะครับบุ้งกี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นบุ้งกี่ที่มีขนาด 1.2 คิวแบบนี้นะครับบุ้งกี่ของเขาเนี่ยก็เนื้อเต็มเลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดของเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับนี่นะฮะ100รุ่น 5 นะครับก็จะเป็นรถที่มีความเป็นโฉมใหม่ขึ้นมานะครับแต่ว่ายังคงความเรียบง่ายไว้อยู่เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไดเรกธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าโฉมของเขาเนี่ยจะเป็นโฉมใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะขนาดยางเนี่ยก็เป็นยางเบอร์ 16.9 24 นะครับเป็นยางมาตรฐานของตักไซส์ 1.2 คิวอยู่แล้วนะครับเนี่ยนะช่วงแขนนะครับช่วงแขนช่วงตรงเตงกระดูกหมาของเขาเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามเลยนะครับเนี่ยนะอกเพลานะครับแห้งสวยสีเดิมหมดนะครับ นะฮะ แห้งสวยดีหมดเลยนะครับนี่นะ WA100 รุ่น 5 นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นโฉมใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ใหม่ขึ้นจากรุ่นเก่านะครับก็คือระบบเกียร์ของเขานะครับเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกแล้วนะครับรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นเกียร์ท้อนะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาจะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับพวกนี้การทำงานของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างไวขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเกียร์ก็แห้งสวยดีมากๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวลูกเกียร์เลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ในฝั่งของเทอร์โบของเขานะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ฝั่งเทอร์โบของเขาเนี่ยก็แห้งๆดีนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ เนี่ยนะแล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับพัดลมด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบบปั๊มไฮดรอลิกนะครับพวกนี้เนี่ยความเร็วรอบพัดลมเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับยิ่งเครื่องยนต์ร้อนนะครับเขาก็จะหมุนแรงขึ้นตามนั้นเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเหยียบรอรอบแล้วนะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องอีกฝั่งให้ดูนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ <coughs> ฝั่งหัวฉีดนะครับขออภัยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของฝั่งหัวฉีดนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขาเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ KOMATSU CD 102นะครับนี่นะครับ CD 102โอเคเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกัน นี่นะครับเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดของเขาก็แห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ไดเรกธรรมดานะครับนี่นะฮะ WA100 รุ่น 5 นะครับสวยงามนะครับ นี่นะแขนอีกฝั่งเนี่ยก็ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันนะครับแล้วก็เป็นสภาพในส่วนของเครื่องยนต์นะครับของเจ้าตัว100รุ่น 5 คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของที่นั่งคนขับกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขับให้ดูกันด้วยนะครับว่าการทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปดูกัน ขึ้นมานะครับในส่วนของด้านบนที่นั่งหัวเก๋งกันต่อนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพนะฮะภายในของเจ้าตัว100รุ่น 5 คันนี้นะครับสภาพก็โอเคเลยนะชุดเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยไม่ได้มีรอยแตกหักอะไรเลยนะครับนี่นะฮะด้านหลังก็สภาพโอเคนะครับ นี่นะฮะ เพดานนี่ไม่ฉีกขาดนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับพอนั่งแล้วก็จะ feeling ประมาณนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย control ของเขานะครับจะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับเป็น control เดียวนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเกียร์ของเขาเนี่ยจะใช้งานเป็นระบบออโต้นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับเหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับเนี่ยนะฮะก็ดีมากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง test ความแรงแขนกันนิดนึงนะครับ นี่นะก็ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับพวกนี้ก็จะทำงานได้ค่อนข้างไวตามไม้ตามมือเลยนะครับ นะฮะ ทำงานไวตามไม้ตามมือดีนะครับ นะฮะ ไวดีมากๆนะครับ เดี๋ยวกดตัวให้ดูด้วยนะครับ นะฮะ ก็กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับมาเดี๋ยวลองลากตัวให้ดูเลยนะครับ test เกียร์ไปด้วยในตัวนะครับตัวนี้ก็ปั๊มแรงดีนะครับเดี๋ยวลองดูเกียร์กันบ้าง ก็กดตัวลากได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับ เกียร์แรงดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวลองเกียร์เดินหน้ากันบ้างนะครับพวกนี้นะครับพอเป็นเกียร์ปั๊มเนี่ยการทำงานของเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างคล่องตัวมากๆนะครับมา เนี่ยนะแล้วก็พอรุ่นใหม่นะครับพวงมาลัยเนี่ยก็จะนิ่มนะครับ speed ต้นก็จะดีมากๆนะครับ เนี่ยนะครับเกียร์ถอยหลังเกียร์เดินหน้าเนี่ยจะใส่ได้คล่องตัวสุดๆเลยนะครับ เนี่ยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยพอเราผ่อนคันเร่งนะครับก็จะมีระบบช่วยเบรกด้วยนะครับเนี่ยนะ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับแต่ว่าพอผ่อนคันเร่งปุ๊บเนี่ยรถเขาจะค่อยๆเบรกไปเองด้วยนะครับเนี่ยนะก็ดีมากๆนะครับ โอเคเลยนะ นี่นะ นี่นะครับเกียร์เกินก็แรงดีหมดเลยนะครับโอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นสภาพนะครับภายในของที่นั่งด้านบนคนขับนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว KOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะครับละเอียดละเอียดรอบคันแล้วก็วิดีโอตอนที่เขาขับทดลองใช้งานเนี่ยกว้างๆที่หน้าร้านข้างหน้านะครับส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะลองมา test รถนะฮะมาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านกว้างๆแบบนี้นะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เช่นกันนะครับอาจจะมี location ของที่ร้านนะครับส่งให้กับลูกค้าทางไลน์ทีหนึ่งด้วยนะครับนี่นะฮะอันนี้นะครับก็มาสวยพร้อมใช้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัว KOMATSU WA100 รุ่น 5 คันนี้ครับคลิปต่อไปนะครับเราจะมีอะไรมาให้ชมกันก็กดรอติดตามได้เลยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ